안녕하세요 여러분 สวัสดีครับทุกๆคน ก็ตอนนี้ผมยังอยู่ที่ย่าน hongdae นะครับ จริงๆผมตั้งใจจะพา พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านไป ร้านขนมอีกร้านนึงร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งเนาะที่ตั้งใจจะพาไป แต่ว่าในระหว่างที่ผมเดินหาร้านอยู่เนี่ย ก็เผอิญเจอ ถนนที่ ในย่าน hongdae นี่แหละเต็มไปด้วยต้น sakura เลยเพราะว่าต้น cherry blossom เนี่ยหรือพอดกดเนี่ย พอดีว่าช่วงที่ผมมาเนี่ยเป็นช่วงสปริงเนาะก็เป็นช่วงที่พอดกดกำลังบานเลยนะครับ ก็สวยงามมากๆ เดี๋ยวเรามาชมกันฮะนะครับ
ตรงจุดที่ผมอยู่นี้สามารถเดินจากสถานีรถไฟ hongdae ทางออก 3 มาประมาณไม่เกิน 10 นาทีครับ
ว้าวทั้งเส้นเลยอ่ะโหต้นข้างหน้าคือแบบ แน่นมาก แน่นมากๆ เนี่ยครับ ต้นนี้คือแบบโหสีขาวเนาะแน่น เต็มต้นเลย นะครับ โอเคฮะก็ถ้าใครที่ ไปเที่ยวญี่ปุ่นบ่อยแล้วไปเห็น sakura ที่ญี่ปุ่นบ่อยแล้วอยากเปลี่ยนบรรยากาศมาชม sakura หรือดอกพอดกดที่เกาหลี ก็ แนะนำนะครับให้มาช่วงปลายๆเดือนมีนาจนถึง ก่อน สัปดาห์แรกของเดือนเมษาเนาะก่อนช่วงสงกรานต์ นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นช่วงที่กำลังบานและปีนี้บานเร็วและบางเมืองก็ ร่วงไปหมดแล้วด้วยเนาะ นะครับแล้วเดี๋ยวได้ข่าวว่าอีก2วันข้างหน้าหลังจากเนี้ยฮะน่าจะมีฝนใน Seoul เนาะก็คิดว่าพวกเขาน่าจะร่วงกันหมดแล้ว นะครับ ก็ ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเราเดินกลับไปร้านกาแฟที่เราตั้งใจไว้ โอเคนะครับก็จริงๆ เดินย้อนกลับมาจากที่ผมพาทุกท่านไปดูดอกพอดกดเมื่อกี้เนาะก็เดินกลับมาถึงร้าน แล้วนะฮะเดี๋ยวให้ดูหน้าร้าน นี่ครับ นี่นะฮะ หน้าตาร้านของเราที่ผมกำลังจะพาทุกท่านมานะครับชื่อร้านโมตุนุย ไม่แน่ใจว่ามันแปลว่าอะไรเนาะก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับไปฮะ นี่ Yeah, that's it. ก็ จริงๆร้านนี้เขามีอีกตัวหนึ่งที่น่าทานนะก็คือตัว โนอินลาเต้นะครับก็คือเป็น mugwort ลาเต้ที่คล้ายๆกับที่ผมทานไปแล้วเมื่อวาน 감사합니다 แต่ว่า คราวนี้ผมก็อยากลอง ชิมตัวที่เป็น salted cream caramel บ้างเนาะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับจริงๆทั้งสองตัวนี้ก็เป็น signature ของร้านเขานั่นแหละ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศในร้านกันนะครับร้านเล็กๆปุ๊กปิ๊กน่ารัก
โอเค ที่เราสั่งไปได้แล้วนะครับเป็นหนึ่งใน 2 ตัว signature ของทางร้าน ซึ่งก็คือคาราเมลลาเต้ อีกตัวหนึ่งที่ผมไม่ได้สั่งเพราะว่าผมทานจากร้านอื่นไปแล้วเมื่อวันก่อน ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้เราอยากทานตัวอื่นมากกว่า ทีนี้ ที่เขาแถมมาให้ด้วยเนี่ยเป็น complimentary จากทางร้านนะครับ ซึ่งก็คือตัว คุกกี้ชาเขียว นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง มา ไปฮะ
โอเคมาชิมแล้วนะครับก็ cheers อืม หวานอ่อนๆเค็มบางๆกำลังดีเลยฮะกำลังลงตัวเลย ลงตัวมากๆไม่เหมือนคาราเมลลาเต้เหมือนแบบ ยี่ห้อบางยี่ห้อเนาะที่แบบจะหวานแหลมเค็มเปรี้ย แต่นี่คือแบบ กลมกล่อมลงตัวจริงๆก็ไม่เสียเที่ยวที่แวะมานะครับโอเค มาถัดไป เรามา ชิมกับเจ้านี่ครับ นี่ฮะนี่ฮะเจ้าตัวคุกกี้ชาเขียวที่เขาให้เรา ลองมาชิมดูฟรีๆนะครับมาฮะ ก็ ไม่เกรงใจนะครับก็ขอหยิบเลยแล้วกันเนาะ อืม ไม่หวานเลย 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 แถม จะบอกว่าไงดี เข้มข้น รสชาติหอมๆของชาเขียวอ่อนๆ ดีฮะ ดี ดีเลย ลงตัวเข้ากันมาก เพราะว่าชิ้นหนึ่งก็แอบหวานบางๆอยู่แล้ว เนาะกับชิ้นนี้ที่แบบ มันมีความขมมีความหอมในตัวของชาเขียวมันตัดกันแบบได้อย่างลงตัวมากเลยครับ ก็แนะนำฮะร้านนี้โมโตนุอิเนาะก็ ถ้าใครแวะมาแถว hongdae พี่ๆเพื่อนๆที่มาเที่ยวเกาหลีมา Seoul ที่มา hongdae ผมแนะนำเลยครับว่าให้ลองมาแวะร้านกาแฟร้านนี้ดู เนาะโมโตนุอินะครับ ก็ถ้ายิ่งมาช่วง cherry blossom หรือช่วงพับกดบานเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆอยู่ถนนเส้นเดียวกับที่ผมถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆดูเมื่อกี้นี้เลย เนาะ ก็เดี๋ยวผมจะแปะ location ของร้านโมโตนุอิไว้นะครับใต้บล็อกนี้เนาะก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าร้านถัดไปที่ผมจะพาไป เป็นอะไรเนาะอยู่ตรงไหนนะครับก็คอยติดตามกันนะครับแล้วถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับก็ ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ